Test drive ครับ ถ่วงน้ำหนักเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วประมาณ204 กรัม เดี๋ยวมาลองดูครับ ว่าจะวิ่งดีแค่ไหนครับ หรืออาจจะวิ่งแล้วไม่ work ก็ได้ครับ โอเค โอเค ล้อครบนะครับ ลุยเลย หนึ่ง สอง สาม ไป โอ้โห <laughs> ไปเลย แรงเกินครับ เดี๋ยว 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 แรงเกิน แรงเกิน ขออีกทีครับ ปึ๊บ นี่ มาอย่างนี้ครับ เอาเลย หนึ่ง สอง สาม ไป โอ้โห เฟืองจะรูดละ เฟืองจะรูดละ